KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูจากมันฝรั่งเอาไว้ทำเป็นอาหารว่างกันค่ะ มันฝรั่งที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งต้มซุปนะคะ ก็จะหัวเล็กๆเนาะ จริงๆแล้วเราก็เคยทานอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้มันจะเนื้อแน่นไปหน่อยนะคะ หาซื้อยากเนาะ นานๆจะเจอทีนะ ให้เราล้างทำความสะอาดทั้งเปลือกแล้วก็ผ่าครึ่ง แล้วก็มาปรุงรสชาติด้วยเกลือชมพู พริกไทย กระเทียมสับค่ะ ใส่เยอะได้ตามชอบเลย โรสแมรี่สดนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบแห้งก็ได้ แล้วก็จะมีออริกาโน่ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นก็จะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ ถ้าอยากให้ฉ่ำก็ใส่น้ำมันเยอะกว่านี้ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนจากน้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันพืชอย่างอื่นก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราจะห่อด้วยกระดาษฟอยล์ แล้วก็ค่อยเอาไปอบ อบได้ทั้งในเตาอบแล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ พอเราเทใส่ฟอยล์ก็ยกลงไปในหม้อทอดเกลี่ยให้ทั่วๆ อย่าให้มันทับกันนะคะ มันจะได้สุกทั่วถึง จากนั้นก็พับกระดาษฟอยล์ลง กระดาษฟอยล์เนี่ย ถ้าเราเอาไปอบในหม้อทอด ถ้าไม่มีอะไรทับมันจะโดนลมดูดขึ้นไปนะคะ อาจจะทำให้ติดไฟได้นะ เพราะฉะนั้นหาอะไรที่มันหนักๆหน่อยทับไว้นะคะ ป้องกันลมดูดขึ้นไป แล้วก็ภาชนะที่เอาไปทับเนี่ยต้องสามารถเข้าเตาอบเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะจากนั้นก็จะเอาไปอบสักอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีก่อนนะคะ พอครบเวลาเราก็มาดูอีกทีว่าสุกหรือยัง พอเราดูแล้วนะคะ เนื้อเขาค่อนข้างแน่นกว่ามันฝรั่งต้มซุปที่เราเคยทานนะ มันก็ดูแบบยังไม่สุกแข็งๆอยู่เลย เอาส้อมจิ้มนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ามันแข็งจิ้มไม่ลงเลยนะ เราก็เลยอบต่อนะคะให้เราอบต่อไปเรื่อยๆเวลาไม่ได้ฟิกนะคะเพื่อนๆจนสามารถที่จะเอาส้อมเสียบแล้วแบบเสียบได้ง่ายๆก็ถือว่าสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะสุกแล้วก็ใช้เวลามากกว่า สามสิบ นาทีนะ ตรงเปลือกเนี่ยจะมีความกรอบอยู่หน่อยๆนะคะ ข้างในก็จะนุ่มๆ ไม่จำเป็นต้องทานกับซอสแล้วนะคะ ปรุงรสชาติมาพอดีแล้วหอมอร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำดูค่ะ